สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านพงษ์การช่างนะครับ วันนี้เรามาดูหัวคอมนะครับ หัวคอมที่จะเปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับ นี่ครับ จะมีไซส์เล็กก็มีนะครับ ไซส์เล็ก ไซส์เล็ก อันนี้ก็ไซส์เล็กลงมาหน่อยนะครับ ถ้าเทียบกัน นี่นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ถ้าพันกับทางร้านก็จะเปลี่ยนหัวคอมให้ใหม่นะครับ รวมค่าส่งรวมอะไรแล้วก็จะตีประเมินราคาตามที่ทางร้านเสนอไปนะครับ นี่นะครับ เยอะนะครับ สต็อกไว้ นี่นะครับ โอเค แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับ คนที่ทางลูกค้าทางออนไลน์นะครับ ที่ ส่งให้กับร้านพงษ์การช่างนะครับ ได้พันแล้วก็ส่งลูกค้านะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ